ทำไม พูดอะไร ตื่นขึ้นมาก็พูดอะไรเต็มเลย ฮะ ละเมอปะเนี่ย เอ้า เรื่องอะไรมาถีบเขา ฮะ แล้วเสียงหายไปไหน ฮะ อืม โอ้ย ถีบเขาทำไม ถีบเขาทำไมนั่น ฮะ แบ๊ว แบ๊ว อะไรแวบๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆอ่ะ ทำไมอ่ะ อืม ทำไม อุ้ย เออ ทำไมอ่ะ ไปเล่นกับพี่มีข้างนอกปะ ไปปะ ไปไหมลูก ไปไหม ขอทำงานอีกนิดนึง ฮะ ขอทำงานอีกทีนึง จี๊ดเดียว เออ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว พี่มีมาแล้ว พี่มีมาแล้ว คู่กัดมาแล้ว ฮะ อะไร ทำไม เดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่ได้นอนกันหมดอ่ะ